สรุปประเด็นทองคำนะครับนักลงทุนครับวันนี้ผมให้มุมมองในการ buy เอาไว้ 2 รูปแบบนะครับเนื่องจากว่าเราได้ตรวจสอบสถานการณ์ข่าวสารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพบเจอว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับเขาลงจริงแต่เขาลงมาแตะที่บริเวณจุดแนวรับสำคัญและมีการออกอาการคำว่าออกอาการคือการเด้งเลยครับเด้งแบบนี้แตะปุ๊บแล้วดีดขึ้นไป ถามต่อว่าการออกอาการในที่นี้หมายถึงอะไรครับหมายความว่าขา buy ในภาพใหญ่ยังไม่ยอมนะประกอบกับในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์ความคาดหวังการปรับเปลี่ยนของอัตราดอกเบี้ยก็ยังไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนมากดังนั้นไม่แปลกใจที่ขา buy รายใหญ่ๆเขาจะยังไม่ยอมกันให้ราคาทองคำกลับไปเป็นหน้า sell ดังนั้นถามกันต่อครับว่าและแบบนี้วันนี้เนี่ยคนที่ติด buy ด้านบนยังพอมีลุ้นใช่ไหมคนที่ติด buy ด้านบนพอมีลุ้นคำว่ามีลุ้นเนี่ยมีลุ้นตลอดเลยถ้าทองไม่ได้หลุดโซนน้ำเงินด้านล่างเพราะว่าเป็นจุดบังคับโครงสร้างเทรนขา buy ขนาดใหญ่ครับและก็ถ้าจะเกิดว่ามีลุ้นแบบเอาแบบว่ามีโอกาสเคลียร์ได้เลยนะว่าทองน่าจะขึ้นไปด้านบนต่อได้แล้ว ผมขอแค่โซนน้ำเงินตรงนี้ครับระยะความห่างเนี่ยห่างกันไม่มากนะนั่นจุดครับนิดเดียวจริงๆนะเนี่ยครับเห็นไหมครับประมาณ100 200 จุดอ่ะตีง่ายๆครับ200 จุดเท่านั้นถ้าสมมุติว่าราคาทองคำนั้นไม่สามารถที่จะทะลุผ่านตรงนี้ไปได้แปลว่าคนที่ติด buy ด้านบนอาจจะยังไม่สบายใจแบบ 100% แต่ถ้าหลุดขึ้นไปได้เมื่อไหร่แล้วก็มันจะเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าไม่มีคน sell กันแล้วนะ คุณสามารถที่จะลุ้นในการไปต่อของราคาทองคำได้เลยครับแค่นี้เองครับฝั่งขา buy แล้วถ้าเกิดผมไม่มีของเลยครับถ้าไม่มีของผมให้ลักษณะการ buy ไว้2รูปแบบวันนี้รูปแบบแรกรอย่อลงมาในโซนน้ำเงินตรงนี้แล้วค่อย buy รูปแบบที่2รอจนกว่ากราฟจะทะลุ 1875.81 ทะลุแท่งเดียวไม่เอานะครับจะต้องปรับตัวใน time frame 1ชั่วโมงตรงนี้สักประมาณ 2-3 แท่ง ทำให้แน่ใจก่อนว่าราคาสามารถทะลุได้จริงๆถ้าเป็นแบบนั้นสามารถ buy ได้เพราะฉะนั้นให้ไว้2วิธีการ buy จุดสวยกับ buy แบบไล่ราคาด้านบน เพราะต้องรอให้ขา sell ยืนยันก่อนว่าเขาไม่สู้ขา buy นะเราถึงจะสามารถ buy ได้ครับ ถ้าเกิดว่าฝั่งขา buy เข้าใจตรงกันทั้งหมดรบกวนขอเลข1คนละ1ตัวนะพี่นะขอเลข1คนละ1ตัวนะครับ ที่นี่ขา sell บอกว่าคุณครับผมได้ไม้ sell ตั้งแต่ยอดด้านบนเลยสวยมากถือต่อได้ไหมคำตอบคือถือต่อได้เพราะว่าจุดระยะตรงนี้ผมให้ไว้แค่200จุด ซึ่ง200จุดตรงนี้จะเป็นระยะที่บอกกับนักทุนขา sell เลยว่าถ้าทองคำที่คุณกำลังฟื้นตัวขึ้นมานะเพียงแค่200จุดตรงนี้คุณยังผ่านขึ้นไปไม่ได้แปลว่าไม่ช้าก็เร็วกองกำลังพิเศษฝั่งขา sell จะเข้ามาช่วยกันถล่ม sell กับนักทุนภายใน200จุดตรงนี้แหละครับมันก็จะส่งผลทำให้ราคาทองคำเกิดการย่อตัวต่ออีกชุดหนึ่งซึ่งผมมองว่าถ้าย่อจากบริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้จริงๆนะครับการลงมาถึง low แถวๆนี้มันมีความเป็นไปได้นะครับทุกท่าน อย่าประมาทนะครับนักทุนโอเคไหมครับโอ้นั้นก็แสดงว่าถ้าไม่ได้ทะลุ 1875 ขึ้นมาไม้ sell ด้านบนผมยังไม่ต้องปิดเนาะยังไม่ต้องแต่ถ้าทะลุปุ๊บเตรียมพิจารณาแบ่งออกเลยครับนักทุนเพราะว่าทองมันจะกลับหน้า buy แบบเต็มตัวแล้วครับทุกท่าน แล้วถ้าสมมุติว่ามันลงจริงผมไปรอเก็บกำไรตรงไหนคุณครับ3ตัวเลขด้านล่างตรงนี้ให้มารอเก็บแถวๆนี้โอเคไหมครับ ต่อมาคือคนที่บอกว่าคุณแล้วพี่แย่แล้วพี่มาติด sell อยู่ที่ด้านล่างนี่ทำไงดีคะเนี่ย ถ้าไม่ได้ sell ลึกมากนะตอนนี้เราคุยกันเฉพาะคนที่ติด sell แถวๆตรงนี้ก่อนครับเพราะว่าบุคคลเหล่านี้ยังมีโอกาสเคลียร์ได้ ผมพูดชัดมากๆเลยว่า ทองกำลังขึ้นจริงแต่ถ้าไม่ผ่านแค่200จุดตรงนี้ครับขอแค่นี้เลย 1873.88 กับ 1875.81 กำลังขึ้นจริงนะแต่ถ้าไม่ทะลุยังไงไม่พ้นร่วงนะครับและการร่วงเนี่ยจะยังมีโอกาสลงมาเคลียร์ให้กับคนที่ติด sell บริเวณตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าทองมันพลาดแล้วมันทะลุขึ้นไปด้านบนตรงนี้ทำยังไงดีครับ นักทุนควรจะต้องพิจารณาในการแบ่งคัดตัดขาดทุนบางส่วนเลยนะครับหรือไม่ก็หาทางในการแก้ไม้เลยเพราะถ้าทองจะลง มันจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบว่าขึ้นไปตรงนี้นะแล้วก็ค่อยๆกลับลงมาไม่ใช่ครับการจะลงเนี่ยจะต้องเป็นการลงที่ไม่ทำลายโครงสร้างขา sell ของตัวเองดังนั้นบริเวณตรงนี้คือจุดบังคับโครงสร้างเทรนขา sell ของตัวเองแล้วคนส่วนใหญ่ถ้าจะ sell เขาจะ sell กันที่บริเวณตรงนี้เพราะฉะนั้นเช้านี้เดี๋ยวรู้เรื่องเลยโอเคไหมครับ อันนี้ให้มุมมองกับนักทุนเอาไว้แบบนี้นะพี่นะชัดเจนนะครับทุกท่าน โอเคครับผม เอาละครับ ถ้าเกิดว่าขา sell เข้าใจตรงกันขอเลข2คนละ1ตัวด้วยนะครับนักทุนขอบคุณมากเลยครับครูเปา Trading Challenge Season 1นะครับนักทุนแข่งเทรดชิงเงินแสนกับกระผมครูเปานะครับทุกท่านครับใครที่สนใจนะฮะระยะเวลาการเทรดตั้งแต่วันที่1ตุลาคมถึง20ธันวาคมสามารถสมัครได้เรื่อยๆเลยนะครับนักทุนครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะนับคะแนนรวมแบบเป็นกำไรเฉลี่ยต่อเงินทุนในพอร์ตของนักลงทุนนะนั่นหมายความว่าคนที่มีเงินทุนน้อยก็สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้นะครับผมไม่จำเป็นเลยว่าคนที่มีเงินทุนเยอะจะต้องชนะเสมอไปถ้านักลงทุนสนใจกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนสแกน QR Code เพื่อเข้าลิงก์ในไลน์กลุ่มเลยนะครับนักลงทุนครับเพื่อขอรับในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับโอกาสเป็นของนักลงทุนนะเงินรางวัลเนี่ยผมเตรียมไว้ให้กับนักลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบอะไรมากระยะเวลาการเทรดยาวนานถึง3เดือนเลยครับรางวัลที่1 50,000 บาทรางวัลที่2 20,000 บาทรางวัลที่3 10,000 บาทและรางวัลที่4ถึงรางวัลที่8คนละ 5,000 บาทนะครับพร้อมโอนมากๆเลยมาร่วมสนุกกันนะขอบคุณครับนักทุนห้องซิกของเราก็มีโปรแรกเข้าแล้วนะครับให้นักทุนได้ทดลองก่อนถ้าเกิดว่าถูกใจก็ค่อยซื้อโปรระยะยาวก็ได้โปรระยะยาวก็จะยิ่งมีราคาถูกลงนะครับกับห้องซิกคูหมีเทรดสดชนข่าวครับ Line ID อยู่ในภาพแล้วนะแคปหน้าจอก่อนได้ JJ Go Signal ห้องซิกคูตอยเทรดแบบ Breakout Trading นะครับถ้าเกิดว่ากราฟตัวไหนวิ่งแรงวิ่งไวเนี่ยได้ออเดอร์แน่นอน JJ Goldsignal3 ครับครูเจี๊ยบเลยครับนักลงทุนเทรดแบบระยะยาวๆ ลุ้นทำกำไรขาดทุนครั้งละประมาณหลักพันจุดขึ้นไปนะครับโค้ชอ้นครับนักลงทุนครับเทรดโดยใช้เทคนิค SMC Fibo บวกกับ Harmonic นะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงมาก ๆ เลย ถ้านักลงทุนสนใจ แอดไลน์ ID ได้นะครับ Jjgoldsignal4 ครับผมแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องของกระผมเองนะครับครูเปา Newsroom ครับทุกท่าน ผมมีบริการ Copy Trade นะครับ คือจริง ๆ แล้วทุกห้องเลยเนี่ยมีบริการ Copy Trade ทั้งหมดครับ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ID ไปได้เลยนะครับ ส่วนห้องของผมนั้นเราจะมีรหัสพอร์ตให้กับนักลงทุนเอาไว้ดูด้วยนะครับ แล้วผมก็เทรดทุกคู่เลย ทอง สกุลเงินหลักสกุลเงินรอง ดัชนี น้ำมัน ยังไงฝากนักลงทุนไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ